เอาล่ะ
เอาล่ะ
ฉันจะอธิบายแผนก็คือ
ฉันจะอธิบายแผนก็คือ
กูจะเข้าไปตัดไฟ
จะเข้าไปตัดไฟ
แค่
แค่
ทำตัวให้อย่ามีพิรุธนะโป
ทำตัวให้ อย่ามีพิรุธนะโป
ได้เลย
อย่าทำตัวให้มีพิรุธว่ะโป
อย่าทำตัวให้มีพิรุธว่ะโป
เออดิ
นี่คือภารกิจ stealth แบบเปิดเผย
นี่คือภารกิจ stealth แบบเปิดเผย
stealth อ่ะคือการที่ทำมันก็ได้แบบ ให้คนรู้น้อยสุดใช่ไหมล่ะเราก็เลยแบบ
เก็บทุกคน
ปาดคอมีทุกคนเลย
เก็บทุกคน
<laughs> เราไม่มีคนรู้เว้ยเพราะไม่มีใครรอดแล้ว
เราไม่มีคนรู้เว้ยเพราะไม่มีใครรอดแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงกูไปตัดไฟก่อนแป๊บนึง
ไป ตัดไฟก่อน
เพื่อความ
มึงจะตัด
เพื่อความเนียน
เนียน
<laughs> มึงจะตัดตัดอีกเหรอวะเพื่อน
<laughs>
ให้โฟนโฟนก่อนไปเดี๋ยวมึงมาดูปืนกู
ไหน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 ภารกิจนี้เราต้อง
ไหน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 ภารกิจนี้
ฮะ
stealth bro ไหม
เราต้อง stealth bro ไหม
เดี๋ยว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 ไปไปจุด stealth ก่อน อย่าให้คนเขาสงสัยว่าเราเป็นใคร
ไอ้เหี้ยโคตรไม่เด่นเลยอ่ะโคตร
ตังค์ก่อน
เฮียโคตรไม่เด่นเลยอ่ะโคตรไม่เด่นเลย
ไม่เด่นเลย โคตรไม่เล่นอ่ะ
เดี๋ยวต้องหาทางโฟน
โบกูก็หาทางได้แล้ววะ
โอ้กูหาทางได้แล้ววะ
โอ้โห โอ้ย
<laughs> ไหนไหน
โฟนมึงดูปืนกู
ไหนไหน
เย้แล้วไม่ติดกล้องด้วย
เย้แล้วไม่ติดกล้อง
ดูดูดู
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย คูณแปด
คูณแปด
อืมเรารวยแล้วเหรอโฟนเลย
เฮ้ย โปโปมานี่
เฮ้ย โปโปมานี่
เร็ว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 มานี่มานี่
อะไรวะ
เร็ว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 มานี่มานี่
โปโปเห็นตัวประกันพวกนี้ปะ
โปเห็นตัวประกันพวกนี้ปะ
อย่าพึ่งยี่โน